หลอด LED Rs เจ็ด ที่สุดของหลอดไฟหน้ารถยนต์จากแบรนด์ GPNE ครับ ถ้าพูดถึงตัวหลอดนะครับ LED นะครับที่มาแรงที่สุดนะตอนนี้นะครับจะเป็นรุ่นนี้เลยครับ Rs เจ็ด นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะให้ประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับ ชิปตัวนี้จะเป็น Unit Crystal Chip นะครับจาก Sanan Chip นะครับตัวนี้นะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของแสงนะครับจะให้กำลังวัตต์อยู่ที่
หนึ่งร้อยสิบ วัตต์
ส่วนต่อมานะครับ ด้านนี้จะเห็นพัดลมขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ High Speed Turbo สามารถหมุนได้ หมื่น รอบต่อ หนึ่ง นาทีนะครับ จะช่วยระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และยังไม่พอนะครับ ภายในนะครับยังมี Heat Sink นะครับ เป็นซิงค์ทองแดงนะครับ รุ่น Rs เจ็ด ให้ถึง สาม ชิ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้จะกระจายความร้อนได้ดีขึ้น และยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานมากขึ้นครับ ค่าความสว่างนะครับของตัว Rs เจ็ด นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ลูเมนนะครับ ตัวนี้นะครับจะให้ค่าเควินนะครับ หรือค่า K อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เค จะเป็นแสงที่จับวัตถุที่ดีที่สุดนะครับ วัสดุ body cover นะครับ จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งชิ้น จะไม่เป็นสนิมอย่างแน่นอนครับ Lifetime อายุการใช้งานยาวนาน สามหมื่น ชั่วโมงครับ Rs เจ็ด สามารถทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบสี่สิบ องศาถึง หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียสครับ กันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังได้รับมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ด้วยครับ สายเคเบิลนะครับ จะเป็นสายพิเศษสั่งทำเฉพาะ GPNE นะครับ Rs เจ็ด นะครับ ติดตั้งง่ายใส่ได้กับรถทุกรุ่นนะครับ
รับประกันให้เลย สี่ ปีเต็ม
สำหรับใครนะครับที่สนใจหรือมีคำถามปรึกษาได้ที่ GPNE Thailand หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านครับ